ใช่ครับ
ราคาประมูลรูปนี้อยู่ที่
เริ่มที่ 999 บาทครับ
999 บาท มีใครให้มากกว่า 999 บาทไหมครับ ยกมือเลยนะฮะยกมือเลยนะฮะ
เอายกมือหน่อยแล้ว
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
10,000
โอ้โห ผมนึกว่าจะเริ่มที่หลักพันก่อนข้ามไป10,000เลย
พี่ไม่เริ่มเบาๆหน่อยพี่ 2,000 3,000 10,000
10,000เลย
มีใครให้มากกว่า 10,000 ไหมครับ
เอา มากกว่า 10,000 มีไหมครับ
10,000 บาท 10,000 บาทนับหนึ่ง 10,000 บาทมีใครมากกว่า 10,000 บาทไหมครับ
10,000 บาทนับสอง
รวมตังกันมารวมตังกันมาเอาไปไว้บ้านเธอทีวันหนึ่งวันนี้บ้านฉัน เฉลี่ยมาเฉลี่ยมา
ขอแจ้ง
เงินไปทำบุญอย่าไปคิดเยอะก็ไปทำบุญนี่ภาพถ่ายเซลฟี่เจมเป็นคนถ่ายเองเลยนะเนี่ย 10,000 บาทมีใครมากกว่า 10,000 บาทไหมครับ
มากกว่า 10,000 บาทมีไหมครับ
มีไหม
ขอแจ้งกติกานิดนึงนะครับ
ยกมือได้เลยนะครับยกมือได้เลยนะครับมีใคร
ต้องเป็นเงินสดเท่านั้นเพราะว่าประมูลเสร็จแล้วเราจะมอบเงินกันเลยนะครับผม
เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ตู้เอทีเอ็มตรงไหนนะครับผม
ไปกดมาได้นะฮะใครกดมาไม่ทันบอกเราได้นะครับ
ไปกดมาเลยนะฮะ ไปกดตู้เอทีเอ็มมาเลยนะครับ 10,000 บาทมีใครมากกว่า 10,000 บาทไหมครับ
เราจะปิดการประมูลที่ 10,000 บาทแล้วนะ
10,000 บาทนับหนึ่ง
มากกว่า 10,000บาทมีไหม
10,000 บาทนับสองเดี๋ยวเมื่อกี้10,000คนไหนพี่ หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
อยู่
ออกมาข้างหน้าเลยดีกว่าเชิญคุณพี่ออกมาข้างหน้าเลยครับ
10,000บาทนับหนึ่ง 10,000 บาทมีใครมากกว่า 10,000 บาทไหมครับ 10,000 บาทนับสองและ 10,000 บาท
นับ
ทำไมต้องทำตาแบบทำตาแบบใสๆอ่ะ 10,000 เหรอมันก็10,000ไงแล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวรอชิ้นถัดไปก็ได้รอชิ้นถัดไปแล้วกัน
มีใครมากกว่า 10,000 บาทไหมครับ 10,000 บาทนับหนึ่ง 10,000 บาทนับสองและ 10,000 บาทนับสามครับ
เปิดมาทีเดียวจบเลยนะฮะที่ 10,000 บาทไม่ต้องลุ้น
ครับรายได้ของเราก็
เชิญข้างบนเวทีเลยครับ
ไปสมทบทุนนะครับโครงการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเทิดไทย
ขึ้นทางนี้เลยครับ
คู่ขวัญองค์ราชันราชินีมูลที่รามาธิบดีนะฮะ
เชิญตรงกลางเลยครับ
ไม่ต้องไปทำบุญนะช่วยมาร่วมกันนะทำบุญกับเจมกับเบลล่านะชนะเกิดมาได้สวยหล่อของเขานะครับผม นี่เป็นชิ้นแรกนะครับที่เราประมูลในวันนี้นะครับ
ขอย้ำอีกทีเลยนะครับว่ารายได้หลังจากให้หักค่าใช้จ่ายนะครับจะร่วมสมทบทุนโครงการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเทิดไทยคู่ขวัญองค์ราชันราชินีมูลนิธิรามาธิบดีครับ
ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปครับ ของชิ้นต่อไปนะครับเป็นของที่ใช้ในการถ่ายทำละครจริงๆแล้วก็ห่มจริง เป็นผ้าห่มของพระเอกนางเอกนะครับ ของชิ้นสองเป็นผ้าห่มของพระเอกนางเอกนะครับหลายคนบอกว่า
เราต้องคลี่โชว์ก่อนคลี่โชว์ก่อน
เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะครับนี่คือใช้ในละครจริงๆนะครับใช้ในละครจริงๆนะครับ ก็เน็ตพี่เจมส์ลองผมให้พี่เบลล่าหน่อยเลย
เฮ้ย
ลองดูก่อนลองคุณคุมไว้คุณคุมไว้
อันเนี้ย คืออันเนี้ยผมไม่ได้ครับ
ครับผม
เพราะว่ามันต้องนอนห่ม
เฮ้ย
คุณไม่ใช่ผ้าคลุมไงผ้าคลุมก็ฉากผ้าคลุมไงพี่เป็นคนละฉากกัน
คุณก็นอน เจมส์
อันนี้ต้องนอนห่ม
เบาๆลูกเอ้ย
แม่ไอ้ละครนี้ให้ดูครับ
ความจริงแล้วมันเป็นของริม
อ๋อ
จริงๆแล้วมัน
นะครับ
แต่ว่า
มันเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะดันเข้ามากัน
ตลาดเรา ด้วย ใช้ค่ะ
มันก็เหมือนต้องอยู่นะครับ
เจมส์ทำท่าตอนที่มุดผ้าห่มหน่อยสิ นะเป็นภาพที่ใช้ในละครจริงๆ
แต่ว่า อันนี้เป็นผ้าใช้ในละครจริงๆไหมครับ
มีคำถามนะคะใน
ครับผม
คำถามจากละครว่าแบบทำไมถึงเรียกหล่อนเป็นเพื่อนสาวตลอดหล่อนฉันขอนอนด้วยนะ
รอน ทำไมนะครับทำไมถึงเรียกว่าหลอดอ่าง
เออ
ตอบให้มันเป็นคำสมัยโบราณนะครับคำว่าหล่อนก็คือจริงๆแล้วคือคำว่าเธอ
อ๋อคือมันเป็นคำของ
แค่นั้นเองครับ คำโบราณคำโบราณครับ
พีเรียดเขาใช้กันใช่ไหมพี่อ๋อคำว่าหล่อนเจมส์คุมยังไงผ้าผมตอนผมยังไงผมคุมธรรมดาอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่
ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้
อ๋อ
แค่ผมเฉยๆครับพี่
แค่นี้เองเหรอโอ้โหเจมส์โอ้โห
แค่นี้แหละ
คนเขารออยู่เจมส์โอ้โห
เก็บไว้ชิ้นถัดไปบ้าง
ผ้าห่มนะครับเราจะเริ่มประมูลที่ราคา 2,000 บาทนะครับ
2,000 บาทครับ
นะครับ
ใช้ได้จริงนะคะอุ่นด้วย
ใช่อุ่นด้วย มือข้างนี้ถือไว้ข้างนี้ก็จับผ้าที่จับผ้าเราต้องเป็นคนจับผ้า เราต้องเป็นคนจับผ้า
แล้ว
จับ
เราต้อง
ก็
ผ้าจับผ้า
เป็นคนจับผ้า
เอาลิ้นจี่ดวงคนนี้ออกไปก่อนได้ไหม
ไม่ได้ มันจะได้อุ่นๆนะ
หนาว
ผ้าห่มผืนนี้ราคาประมูลเริ่มต้นที่ 2,000 บาทมีใครมากกว่า 2,000 บาทไหมครับ
มากกว่า 2,000 บาทมีไหมครับ 3,000 บาท
เริ่มกันเบาๆ
มากกว่า 3,000 บาทมีไหมครับ
3,000 บาทครับมีใครมากกว่า 3,000 บาทไหมครับ ผ้าห่มใช้จริงนะครับข้างบนก็ได้นะครับ
ข้างล่างเท่าไหร่ครับ
4,000 4,000
4,000 บาท
4,000 บาท
บาทครับ
ข้างบนมีบ้างไหมครับ
เท่าไหร่ครับ 10,000 บาทครับฝั่งนี้ครับผม
5,000 5,000 อ้าวเหรอ
นี่เขาไปหมื่นแล้วตรงนี้เป็นหมื่นเป็นหมื่นแล้วเป็นหมื่นแล้ว
โอเค
10,000 บาท 12,000 บาทครับพี่อย่าไปยอมพี่ผ้าห่มมีผืนเดียวอย่าไปยอมอย่าไปยอม ผ้าห่มมีผืนเดียวพี่ดูดิเขากำลังห่มกันอยู่เลยเนี่ยกินตัวติดเลยนะพี่ 12,000 ตอนนี้ 12,000ไม่แพงเงินทำบุญสู้ไปสู้ไปสู้ไป
นี่ทีมงานของเราบอกมานะว่าตรงนี้
สู้ไป สู้ไป
มีตู้ ATM อยู่ใครไม่ได้เตรียมตังมาไม่พอไม่ทันยังไงไปรีบไปกดมาได้นะครับเราไม่ใช่มีแค่ผ้าห่มให้อย่างเดียวเราจะแถมภาพนี้เป็นภาพที่สองคนอยู่ใต้ผ้าห่ม
สู้ไปสู้ไป
เอ้
เดียวกัน
ย
ไหน
เริ่มแล้ว
เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวเขาไปสู้พี่นี่รูป มีรูปด้วยพี่ อย่าไปยอมนี่รูปนี้ นี่ผ้าห่มผืนนี้ สังเกตมือเนี่ยสังเกตมือเจมส์เท่าไหร่พี่20,000 20,000
แล้วเดี๋ยวพระนางของเราเนี่ยเขาจะเซ็นลายเซ็นให้บนรูปบนเวทีนี้ด้วยเลยนะ
เท่าไหร่ฮะ
22,000 ค่ะ
22,000พี่ 22,000 พี่ดูรูปดีๆดูนี่เดี๋ยวมีลายเซ็นให้ด้วย
22,000 นี่
ตอนขึ้นมาเอารูปนะพี่จะให้เจมส์ก่อนด้วย30,000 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 30,000
นี่และเด็ดสุดเลยนะใครประมูลของชิ้นนี้ได้ไปขึ้นมาบนเวทีนะฮะเจมส์จะห่มผ้าผืนนี้ให้
ครับ 30,000 30,000 30,000 30,000ครับ30,000 30,000 บาทถ้วนครับ อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ตกลงกันอยู่ตกลง
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
อย่าไปยอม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 
ตู้ ATM อยู่ตรงนี้อย่าไปยอม
เอ้ยโอ้โหนี่ทำบุญทำบุญ ทำบุญเดี๋ยวให้นอนบนเวทีแล้วหกเลย
พี่ว่ายกมือ
30,000 30,000 บาทนับหนึ่ง ไม่เอาเรื่องของเธอสัก
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่ได้กดตังค์
กำลัง แวบๆมา30,000 บาทนับหนึ่ง และจะเสียดายนะ
โน่นโน่นโน่น
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะ
40,000
โอ้โห
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ พี่คะ40,000เนี่ย เอาเจมไปเลยดีกว่าค่ะ
40,000 บาทครับ40,000 บาท พี่
สู้ไหมครับทางโน้นสู้ไหมฮะ
เดี๋ยวพอขึ้นมาใช่ป่ะพอเจมส์ก่อนปุ๊บเดี๋ยวจะให้เจมส์หยิกแก้มด้วย เดี๋ยวให้เจมส์หยิกแก้มด้วยพี่40,000ไม่เยอะทำบุญทำบุญสู้เลยสู้ไปสู้สู้ ต้องสู้พี่ต้องสู้
ตอนนี้เต็มไปด้วยกลิ่นเหงื่อเจมแล้วนะคะขอบอก
40,000 บาทนะครับ40,000 บาทนับหนึ่ง40,000 บาท ไม่เอาจริงเหรอ จริงปะเนี่ยเฮ้ยลองเล่นหน้ามาถึงขนาดนี้แล้วลองสู้ดิ40,000 บาทนับหนึ่ง อันนี้ถอยแล้วเหรอโอ้ แล้วจะเสียดายมีลูกเดียวนะ แล้วจะเสียดาย40,000 บาทครับ40,000 บาทนับหนึ่ง40,000 บาทนับสองและ40,000 บาท ใจเย็นๆ50,000
50,000
เท่าไหร่ครับ
60,000 60,000
60,000
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ผมกำลังคิดอยู่ว่าเจมส์เนี่ยตอนนี้เปลืองตัวมากแล้วไม่รู้จะทำไงกับเจมส์ดีตรงเนี้ย
ไม่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ครับผม
ของยังไม่หมดเลยค่ะ
ยัง
ยังมีของอีกนะคะ
มี ไม่เป็นไรแต่ว่าชิ้นนี้สำคัญเนี่ยมันเป็นภาพในละครเลยนะใช่ป่ะ
เป็นของชิ้นที่สองครับ
60,000 บาทนะครับ6 บาทนับหนึ่ง 60,000 บาทนับหนึ่ง60,000 บาท 60,000 บาทนับหนึ่ง อย่าไปยอมดิเราอะ
ย้ำอีกทีนะครับว่าเราขอรับเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราจะมอบกันบนเวทีเลยนะครับ
อย่าไปยอม อย่าไปยอม60,000 บาทอย่าไปยอม สู้ไปสู้ไป6 บาทนับหนึ่ง6,000 บาทนับสอง
เอางี้
สุดท้ายนะสุดท้ายนะ
ก้าวมาข้างหน้าเลยดีกว่าถึงหน้าเวทีนี่ถือว่านับสาม
ผมบอกเลยเดี๋ยวแล้วคุณจะต้องเสียดาย60,000 บาทนับสาม เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
ข้างหน้านี่เลยครับ
ท่านที่จะ ที่ประมูลได้นะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับ เตรียมตัวไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือรับมอบภาพก่อนจะรับมอบภาพจะเป็นการสวมกอดจากเจมส์ก่อนนะครับพร้อมกับการหยิกแก้มจากเจมส์ เจมส์ห่มผ้าให้แล้วก็ค่อยมอบรูปนะครับผมลำดับเหตุการณ์จะเป็นดังนี้นะครับผม
รูปนี้พิเศษมากมีลายเซ็นของทั้งพระนางของเรานะครับอยู่บนภาพนี้ด้วยนะฮะ เชิญครับ
คนไหนฮะคนไหนฮะ อยากเห็นหน้าคนประมูลได้เหลือเกินตอนนี้นะครับผม มานี่ครับ มาแล้วนะฮะ
หอบเงินสดหอบเงินสดใส่กระเป๋ามา
นะครับ ขอให้คุณพี่นะครับผม
โอ้โห
ตั้งสติไว้ดีๆก่อนนะครับคุณพี่ครับอยู่นี่ข้างหน้านี่ครับคุณพี่ เชิญนะนี่นะครับเชิญนี่เลยครับเชิญนี่เลยครับเชิญนี่เลยครับ
เชิญตรงกลางเลยครับเชิญตรงกลางเลยครับเชิญครับ
ตั้งสติดีๆนะพี่นะตั้งสติดีๆโอเคเดี๋ยวรอให้เจมส์เซ็นเสร็จก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะ
เป็นไงครับตื่นเต้นไหมฮะ เต้นโอ้โหนี่เรียกว่าขายรถขายบ้านมาเพื่อประมูลของเลยหรือเปล่า ขนาดนั้นเลยทีเดียว
อันนี้ข้างหน้านะครับเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนถอยห่างนิดนึงครับผมจะเป็นการที่ คุณอยู่ข้างๆอยู่ข้างคอยปลอบประโลมพี่เขาไว้
ใจเย็นๆครับ
เจมส์ สวมกอดพี่เขาเบาๆ สวมกอดพี่เขาเบาๆสวมกอดเบาๆเบาๆเบาๆสวมกอดพี่เขาเบาๆ ผมบอกแล้วว่าคุณจะต้องเสียดาย เอาให้พอใจเลย
หยิกแก้มด้วยหยิกแก้มด้วยตามสัญญา แต่ทีมงานบอกมาว่าโอ๊คขอนับตังค์พี่เขาก่อนนะ
ไม่ใช่จะแย่งกันทำบุญ คุณเจครับมอบภาพกับผ้าห่มด้วยนะครับผม
ขอก็ได้ชัวร์แต่ว่าขอจ่ายตังค์บนเวทีเลยนะ
ถ่ายภาพก่อนนะครับเป็นที่ระลึกมีรูปภาพด้วยนะครับผม
นี่ครับและกระบุงนี้นะฮะข้างหน้านี้เราก็จะมาเพื่อใส่เงินของพี่เขานะครับ
ไม่ใช่ ให้เขาไปเคลียร์ข้างล่างเวทีนู่น มาภาพด้วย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 คุณเจมมา
มอบภาพด้วย
นักแสดงครับเอาถ่ายภาพร่วมกับพี่เขาทั้งหมดเลยจ้ะ มาเลยมาเลยมาเลยทั้งหมดเลยครับถ่ายภาพหน่อย นะครับ แล้วคุณจะต้องเสียดาย <laughs> แม่ เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากเลยครับ ครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะที่เราทำร่วมกันครับเป็นการทำบุญนะครับผม
ใช่ครับแต่ว่าระหว่างนี้นะฮะเราจะขอพักสักครู่นะครับให้หลายๆคนเนี่ยที่รู้ว่าตัวเองยังเตรียมตังค์มาไม่พอเดี๋ยวเรายังมีอีก2ชิ้นเด็ดให้ประมูลนะฮะใครรู้ว่าจะต้องรีบไปกดตังค์หรือจะต้องไปยืมใครหรือจะต้องรีบให้ใครเอาเงินมา
ครับ ครับผม
อ่า
ให้เนี่ยนะฮะให้เวลาไปรีบกดมานะครับผม
ครับผม ไปรวบรวมมานะครับเหรียญบาทเหรียญเศษเหรียญ10เหรียญอะไรเอามาให้หมดนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
แค่กระปุกแค่กระปุกก็ได้ครับ
รับหมดครับผม
ใครฝังตังค์ไว้ในตุ่มไว้ตรงไหนก็รีบๆไปขุดมานะครับ
ถึงกระตุกเลยครับ
ระหว่างเราจะพักการประมูลไว้ก่อนนะครับเป็นการร่วมเล่นเกมกันก่อนอย่างที่บอกว่า 14 ท่านนะครับจาก CS3 Official Line เนี่ยเราได้ผู้โชคดีมาแล้วตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เขาจะโชคดีมากกว่านั้นอีกเพราะว่าเขาจะได้สิทธิ์ในการเล่นเกมนี้เฉพาะ 14 ท่านนี้เท่านั้น
ใช่ครับผม แล้วก่อนที่จะเล่นเกมเนี่ยขออนุญาตเท้าความก่อนนะฮะในละครเรื่องปดิวรัดาเนี่ยมีดอกไม้อยู่ชนิดหนึ่งใครทราบบ้างว่าดอกอะไร
ครับ
ทานตะวันนะครับดอกทานตะวันนั่นเองก็คือเป็นสัญลักษณ์ของความรักนะครับและความจงรักภักดีความซื่อสัตย์ที่พระนางเขามีให้กันนะครับแล้วก็
ครับ
พระเอกเนี่ยเปรียบเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นดอกทานตะวันนะครับต้องรอแสงสว่างจากนางเอกถึงจะทำให้ชุ่มชื่นหัวใจนะฮะและวันนี้เนี่ยเราจะมาปลูกความรักกันแน่นอนว่าจะต้องมีเมล็ดทานตะวันก่อนนะครับเกมนี้มีชื่อว่า
ครับ เกมตามหาดอกทานตะวันนะครับผมกฎกติกาง่ายนิดเดียวนะครับเรามีซองทั้งหมด14ซอง เลือกได้คนละซองผู้โชคดีจะมีแค่5ท่านนะครับที่จะได้ขึ้นมาเล่นเกมบนเวทีเท่านั้นนะครับ
ครับผมนี่
เลือกได้เลยฮะ
14 ท่านข้างหน้านะครับ
ที่เหลือก็ต้องอิจฉากันไปนะครับเพราะไม่ร่วมเล่นเกมกับเรานะครับตอนนี้ก็โชคดีนะครับเล่นเกมกับมาน้องมาก่อน
แต่ว่าสามารถประมูลได้นะครับสามารถประมูลได้นะฮะ
ครับผม
14 ท่านข้างหน้านะครับจะได้รับซองนะครับซึ่งมี ในแต่ละซองนะฮะจะมีเมล็ดดอกทานตะวันอยู่แล้วก็มีภาพของเจมอยู่นะฮะ
ผู้ที่โชคดีนะครับเปิดซองมาจะเจอนะครับลายเซ็นของปลัดสลันนะครับผม
ใช่ครับเพียง5ท่านเท่านั้นนะฮะและจะมีข้อความว่า
ลองเปิดดูนะครับ ว่า
มาปลูกดอกทานตะวันด้วยกันนะครับ
มาปลูก ใครมีลายเซ็นของคุณเจมไหมฮะ
เอา5 คน
มีไหมฮะ
1 คนแล้ว
มามีแล้วยกมือเลยยกมือเลย
อ้าวยกมือขึ้น
ใครมีลายเซ็นของคุณเจมยกมือเลยฮะ
3 คนเชิญข้างหน้าเลยครับ
เชิญบนเวทีเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
มีเขียนครับ
ยินดีด้วย
คือในรูปมันจะมีเขียนนะครับว่า
มีข้อความ
มีข้อความครับ
มีข้อความนะครับ
ข้อความที่อ่านไม่ออกเลยครับคือลายมือผมเอง คือ
มาปลูกดอกทานตะวันด้วยกันนะ
อ่า ถ้าเกิดใครโชคดีกว่านั้นครับ เปิดซองมาเจอซองผ้าป่าด้วยนะครับ
เอาข้างหน้านะใครอย่าเขียนเองนะอย่าเขียนเองอย่า ใครอย่าเขียนเฉพาะที่เจมส์เขียนไว้แล้วนะ
เกมของเราก็พอได้5ท่าน ขึ้นมาบนเวทีแล้วนะครับ เราใช้นักแสดงนะครับร่วมเล่นเกมด้วยโดยการที่นักแสดงแต่ละท่านเนี่ยจะมีแผ่นป้ายนะครับ แล้วก็ ไม่นักแสดงจะไม่ทราบนะครับว่าตัวเองเนี่ยมี เยอะมากน้อยขนาดไหนครับ
ใช่ครับและใครที่มีดอกทานตะวันอยู่ในแผ่นป้ายมากที่สุดนะครับก็จะเป็นทีมที่ชนะไป
โดยที่นักแสดงของเรานะครับจะต้องเป็นคนประมูลขาย งานเฮ้ยเราเจ๋งจริงต้องเชื่อเรานะมาอยู่ฝั่งเรา โดยที่ให้ผู้โชคดีเนี่ยเป็นคนเลือกว่าจะอยู่กับนักแสดงคนไหน นักแสดงก็จะเป็น
โอเค
น้องมิ้นนะครับผมเดี๋ยวขายของนิดนึงนะครับ
น้อง
น้องดาวน้องดาริ่งคุณบอลแล้วก็คุณกฤษนะครับมา
ถ้างั้นผู้โชคดีเชิญด้านหน้า
ด้านหน้าก่อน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 นะครับ
มายืนประจำตรงนี้เลย
พี่บอลพี่กิตทางนี้นะครับทางนี้เลยทางนี้เลยทางนี้เลย พี่บอลพี่กิตทางนี้เลยนะครับผม ปิดเอาไว้ก่อนนะครับปิดเอาไว้ก่อนนะครับเพราะทุกท่านจะต้องร่วมกันขายของตัวเอง ให้ผู้โชคดีนี่เขาเชื่อในตัวเราแล้วก็เลือกเราว่าเราเนี่ยมีเยอะที่สุด ทำได้
ก่อนเดี๋ยวแอบดูเดี๋ยวแอบ
ใครจะเป็นคนแรกที่จะมาขายก่อน
ใครมั่นใจว่าตัวเองมีดีขายของก่อน ดวงไป ดวง
ขยับมาทางนี้หน่อยครับขยับมาทางนี้หน่อยนะฮะ
นี่คุณ ผู้โชคดีจะต้องเป็นคนเลือกนักแสดงนะครับว่าจะอยู่ทีมใครนะครับ ดูการ present ดีๆนะครับ พวกนี้นี่เล่นละครเก่งมาก อย่าไปเชื่อเขาเยอะทั้งหมดนะโอเคนะ
เราต้องเชื่อใจตัวเอง
ใครจะขายก่อนใครจะขายก่อน
ดวงสว่างเริ่มก่อนเลย
ดวงปากแดงมาแล้วครับ
ดวงนะคะ
ครับ
เกิดมาไม่เคยแพ้
ครับ
ดวงชนะตลอดค่ะอยากกินกุ้งก็ได้กิน อยากได้สลันก็ได้ อยากชนะก็ชนะค่ะ อยู่ฝ่ายดวงดีกว่าค่ะแน่นอน
โอ้โห
ดอกทานตะวันเยอะสุดแน่นอนเลยคนนี้
แซ่บเหลือเกินครับดวงอ่ะต่อไปใครครับน้องดาวไปน้องดาวขายของก่อน
ครับ พี่อรุณยังไงคะ
เออ
พี่กิต
เกี่ยวยังไงครับพี่
คุณกิตมีไหมฮะ จะขายของยังไงครับผม
ก็ ตื้อเหมือนกันครับแต่ว่าคือ ผมเป็นเพื่อนซีของปรัสลันนะครับ
ครับผม
ทำยังไงก็ไม่มี
เรามีดอกทานตะวันเยอะสุด
แบ่งให้เพื่อนครับ
เขามีเส้นนะเขามีเส้น
น้องดาริ่ง
มาเลยค่ะคุณหนู
ก็มาอยู่กับโบราณีนะคะเพราะว่าโบราณีเนี่ยหลอกใครไม่ค่อยเป็นหรอกพูดอะไรก็ซื่อๆใสๆเนาะมาอยู่ด้วยกันดีกว่าค่ะ
น้องดาวน้องดาว
นะ Love you เนาะ I love you too อ่ะแล้วแต่ ไม่มีอะไรจะบอกเพราะเขามีเยอะมากจริงๆ
ครับ เพราะฉะนั้นนะครับนักแสดงนะเรียงหน้ากระดานนะครับ5ท่านเรียงหน้ากระดานแล้วครับผู้โชคดีจะเป็นคนเลือกนะครับว่าจะ เลือกเชื่อใคร
แต่ว่าหนึ่งคนเลือกได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ
ครับผมไม่ห้ามซ้ำกันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
มา
ผู้โชคดีเลือกเลยครับผม
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอาละโอ้
มีดอกเยอะ
เอาละ
คืออะไรไม่มีเหรอ
กระจายตัวกันนะครับกระจายตัวกันหน่อย ที่กิจมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะเปิดพร้อมๆกันเลยนะครับว่าใครมีดอกทานตะวันมากที่สุด ของรางวัลที่คุณจะได้รับก็คือ อะไร
จะได้รับดอกทานตะวันจากปลัดสรันของเรานะครับแล้วก็จะได้ถ่ายภาพกับนักแสดงทั้ง5คนด้วย
ครับผม การที่ได้รับดอกทานตะวันไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆก็ยื่นให้นะครับจะเป็นการคุกเข่าจากปลัดสลันนะครับเพราะว่า
ใช่
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เปิดแผ่นป้ายเลย เป็นไงเป็นไงเป็นไงเป็นยังไงเป็นยังไง
อ่ะยังไม่เปิด
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
คุณกิตดี
คนชนะมี4 ดอก
ตีดอก ใครเยอะที่สุดฮะ
4 ดอก1 ดอก 2 ดอกอย่างโอ้โหต้องยอมคนเดียว
โอ้โห 9ดอกครับของคุณมินนะครับโอ้โหนี่ก็
เขา
ดวงสว่างผู้ไม่เคยแพ้ครับ
ดวงบอกแล้วว่าดอกอยู่ที่ดวงค่ะ ไม่เชื่อดวง
คำพูดคล้องจองกันพอดีเลยนะโอ้โหนะครับผมอ่ะ
อยากได้อะไรก็ได้จริงๆ
คนนี้
ใช่ครับ
เป็นผู้โชคดีไป
เป็นผู้โชคดีไปขอเชิญมาข้างหน้าเลยฮะแล้วขอดอกทานตะวันให้ปลัดของสรันของเราเป็นผู้มอบให้นี่ครับ
ครับผม
โอเคยืนอยู่ตรงนี้ครับข้างหน้าตรงกลางเลยตรงกลางเลย
จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้คุกเข่าให้ใครง่ายๆนะครับ ผมจะคุกเข่าให้ปดิวรัดาเท่านั้นครับ
ครับก็ถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงทุกท่านเลยนะครับถ่ายรูป
บอกให้มอบดอกเฉยๆนี่แถมกอดให้ด้วยนะ
มาแล้วทั้งหมดนะครับถ่ายภาพร่วมกันหน่อยนะครับผม
และ แล้วก็ผู้โชคดีที่ได้ขึ้นมาเล่นเกมทุกท่านจะได้รับรูปนะครับเป็นของที่ระลึก
ครับ
เป็นภาพนะครับ
ครับ
พร้อมลายเซ็นนะครับของน้องเจมส์แล้วก็น้องเบลล่านะครับน้องเบลล่าจะเป็นผู้มอบให้นะครับ
โอ้โหมันแบบว่า ได้ทำบุญนะเป็นวันดีๆของปดิวรัดาจริงๆ
ครับผม ใช่ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า รายได้ครั้งนี้นะครับเราจะเอาไปร่วมทำบุญสมทบทุนมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
ครับ เดี๋ยวถ่ายภาพก่อนนะครับ แล้วต่อไปครับเราจะมีการประมูลของอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็น ผ้าคลุมไหล่นะครับของนางเอกนะครับผมโอ้โห
ตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะบอกถึงที่มาที่ไปว่าเป็นยังไงบ้างขอบคุณมากนะครับผู้โชคดีทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะฮะ
เอาลงไปด้วยดีครับ
คือมันยังมันจะมีฉากหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ on air
ใช่ฮะไม่
แต่ว่ามันมีความหมายสำคัญมากเพราะว่าเป็นวันที่สองคนเขาได้กันแล้ว
เฮ้ย พี่จะพูดอย่างนี้มันไม่ดีนะพี่
ฮะ
จะพูดอย่างนี้มันไม่ดีนะครับ
เอาอย่า
ให้มันดูสวยงามนิดนึงค่ะพี่ป๊อก
เรียกว่าเป็นถ้าเป็นภาษาสมัยนั้นเนี่ยเรียกว่า เป็นสามีภรรยากันโดยพฤตินัย
โอ้โหนะครับ
ถ้าเป็นสมัยเราก็ featuring กัน
จริงๆแล้วผมอยากจะจำลองฉากนั้นมาแสดงบนเวทีเลยนะ
ฉากผ้าห่ม
ฉากผ้าห่มฉากผ้าห่ม
อ๋อผ้าห่มใช่ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ก็ผ้าคลุมผ้าคลุม
โอ้โห
ผ้าคลุมเนี่ย
โอ้ย
เจ๊พระครูพระครูเลยโอ้โห
เราก็เตรียมตัวไม่ทันเลย
ปักสั่นเลยปักสั่นนะฮะ
อ่ะ
บอกว่าเอาฉาก
ผ้าคลุมครับผ้าคลุม
นี่
เป็นผ้าคลุมผืนเดียวกับที่เจมส์ใช้คลุมให้กับเบลล่าในฉากที่เขา
ผ้าคลุม
ได้กันนะครับผม
ได้ เป็นสามีภรรยาโดยพฤตินัยนะครับผม
พี่จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
กับ
โอ้ย
พร้อมกับรูปด้วยเหรอโอ้โหนี่มีรูปให้รูปด้วยให้รูปด้วย
เรียกว่า กลิ่น ให้รูปด้วยเรียกว่ากลิ่นของเจมส์กับเบลล่านี่ยังติดผ้าห่มอยู่เลยนะฮะ
จริงๆแล้วฉากนี้ยังไม่ได้มาถึง
ยังไม่ได้ on air
เอ้ยจะเป็นอาทิตย์ที่จะถึงนี้หรือเปล่าที่ออกไปอยู่ด้วยกันแล้วเราไม่มีห้องเล็กให้หนีละ
ยังไม่ได้ออก
ใช่หรือเปล่า
ยัง
ยัง
อายา เมื่อไหร่ยังไม่รู้นะครับเมื่อไหร่ยังไม่รู้
แต่ ว่าผมจะบอกว่าฉากนี้เป็นฉากที่สำคัญอีกฉากหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า
พระเอกจะบอกความในใจอะไรบางอย่าง
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าใครได้ผ้าผืนนี้ไปนะครับนอนห่มไปด้วยดูไปด้วยในฟินฟิน
นี่ ผมแนะนำนะถึงเวลาวันที่ละครออนแล้วคุณตั้งกล้องเซลฟี่เลยเอาผ้ามาห่มนะครับมโนแล้วก็แคปชั่นใหญ่ๆบอกทุกคนไปเลยว่า
เออ
ฉันนี่แหละเมียประหลัดสรันตัวจริง
รินก็รินเถอะนะคะ
รินก็รินเถอะ
รินไม่ได้ผ้าผืนนี้ไปค่ะ
ภาพวันนี้นะครับประมูลคู่กับภาพถ่าย
ค่ะ
ภาพนี้นะครับ
ที่ใช้ในละครนะครับ
ภาพนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เราจะเริ่มราคาประมูลที่
3,000 บาทครับ
นี่ภาพพร้อมกับลายเซ็นด้วยนะครับผม มีใครให้มากกว่า 3,000 บาทไหมครับ
3,000 บาทไหมฮะ
10,000 อ๋อเขาบอกว่าเอาคุมก่อนเอาคุมก่อนไม่ได้เพิ่มมูลค่าเอาคุมก่อน
จำลองฉากนี้ให้ดูหน่อยจำลองฉากนี้ให้ดูหน่อย เดี๋ยวใครก็ได้ช่วยจับตัวนั้นไว้ก่อนจับตัวนั้นไว้ก่อน เอามันลงเวทีไปก่อนเอามันลงเวทีไปก่อน
หนาวเหรอคะหนาวค่ะ
ดูท่าที่จะรีบเข้ากับเขาอย่างเดียวเลยนะ
ชา ตาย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 โอ้ย เจมส์ เกรงใจพี่บ้าง แม่
ผมขนลุกครับ
ตาพี่ร้อนไปหมดแล้วตอนนี้
เขิน
นะครับอ่ะ ราคาประมูลอยู่ที่ 3,000 บาทมีใครมากกว่า 3,000 บาทไหมครับ
10,000 บาท
10,000 บาท 10,000 บาท
มากกว่า 10,000 บาทมีไหมครับฝั่งนี้นะฮะมีบ้างไหมครับ
มีไหมฮะ มากกว่า 10,000 บาทมีไหมฮะ
มากกว่า 10,000 บาทมีไหมครับ
10,000 บาทมีใครมากกว่า 10,000 บาทไหมครับ
เดี๋ยวจะหาว่าได้ของแล้วไม่คุ้มคุณขึ้นมาบนนี้นะคนที่ประมูลได้นะเดี๋ยวเจมอ่ะผมให้เบลล่ายังไงอ่ะจะห่มให้คุณอย่างนั้นเลย
ครับ 10,000 บาทครับมีใครมากกว่า 10,000 บาทไหมครับ มีไหมฮะ
20,000 บาท
20,000 บาทนะครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะฮะ20,000 บาทครับ 20,000 บาท
20,000เท่าไหร่ฮะ 22,000
22,000
22,000
22,000มีใครมากกว่า 22,000 ไหมครับ มีใครมากกว่า 22,000 ไหมครับ 25,000 25,000
สู้เขาเร็ว
25,000 27,000ครับ
27,000ครับ
27,000
27,000 บาท 27,000 บาทนับหนึ่ง 27,000 บาทนับ
เท่าไหร่ครับ
30,000
โอ้โห
30,000ข้างบนมีไหมฮะข้างบนฝั่งนี้ร่วมประมูลได้นะครับ
32,000 บาทครับ 32,000 บาท 32,000 บาทนับหนึ่ง 32,000 บาทนับ 35,000 บาทครับ 35,000 บาท
มีใครให้มั้ง
37,000 บาท 37,000 บาทนับหนึ่ง 37,000 บาทอย่ายอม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 
อย่ายอมอย่ายอม 40,000 ไปเลยขอใครใจเด็ดๆ 40,000 ไปเลย
อย่ายอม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  ชิ้นสุดท้ายแล้วนะชิ้นสุดท้ายแล้วไม่มีแล้วนะวันนี้สุดท้ายท้ายสุดแล้วไม่มีแล้ว
37,000นะครับ
37,000 บาท
40,000ทางไหนครับทางไหน
สี่
50,000
ตรงลงเท่าไหร่เราไม่
ตรงนั้น 40,000 แล้วก็ ตรงนี้ 50,000 ผู้ชายข้างหน้านี่นะฮะ
50,000 บาท
50,000
ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับชิ้นสุดท้ายเป็นภาพถ่ายพร้อมลายเซ็นแล้วก็มีผ้า
มีใครให้มากกว่า 50,000 ไหมครับมีใครให้มากกว่า
คลุมไหล่ด้วย 50,000 บาท
50,000 ไหมฮะ
50,000 บาท ผมสองคนให้ 50,000 นี่เขา 50,000
โอ้ ไม่ 50,000 นะมีคนให้ไปแล้วข้างหน้าเนี่ยเขาให้ 50,000 แล้ว
มีใครให้มากกว่า 50,000 ไหมฮะ
ขอเยอะกว่า 50,000 หน่อยนึง
ผมสองคนให้เท่าไหร่
อะไร
ให้เท่าไหร่ 60,000
60,000
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน 60,000 60,000 ครั้งก่อนเจมส์
6 3 3ให้เท่าไหร่
ผมลดจาก60,000ไม่เอาเลยแหละ
คุณจะไป
ไปเลยลงเวทีไปเลย
อย่าไปทำผ้าเขาเปื้อนมลทินใครก็ได้ช่วยเอาไป
60,000 บาทครับ 60,000 บาทมีใครให้มากกว่า 60,000 บาทไหมครับ เจมส์ต้องขายของมานะเจมส์เรียกแขกหน่อยเรียกแขกหน่อยเจมส์
โอ้ย
เรียกแขกหน่อยเรียก
เจมบอกขายจนไม่รู้จะขายอะไรแล้วนะคะ
ขายวันนี้ผมก็ขายหมดตัวแล้วครับ
โอ้โห 60,000 บาทนับหนึ่ง 60,000 บาทนับสอง
เฮ้ย ใครครับ 70,000 บาทยกมือหน่อยครับ 70,000 บาท 70,000 บาทโอ้โห
70,000 บาทครับผม
เขาแรงจริงคนนี้
พี่ อยากได้อะไรบอกมาอยากได้อะไรอยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้เลยอยากได้อะไรอยากได้อะไร
ผมสามคนไหมผมสามคนไหม
อยากได้อะไร พี่ถ้ามากกว่า 70,000 เดี๋ยวให้เขาหยิกแก้มกันโชว์บนเวทีพี่เอาว่า ถ้ามากกว่า 70,000 เดี๋ยวหยิกแก้มโชว์เลย เอาว่า 70,000 อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอม
เพื่อนๆบอกสู้สู้สู้
80,000นะ เจม
พี่เขาขอหยิบแก้มโชว์ทีหนึ่งครับ 80,000
พี่ขอโทษจริงๆอ่ะเอาไมค์ก่อน